ครับ กราบเรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับ ท่านกำนันท่าน เกษตรนะครับ แล้วก็ ท่านอาจารย์นะครับ ผู้สนับสนุนโครงการนะครับ รวมถึง สมาชิกกสศ ทุกท่านนะครับ แล้วก็ ที่ร่วมแล้วก็ทุกท่านที่ร่วมประชุมวันนี้นะครับ ก็ ผมรู้สึกยินดีดีใจนะครับ กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโนนธาตุครับ ก่อนหน้านี้ก็ ไปประกวดอยู่จังหวัดก็ได้ ตำบลเข้มแข็งนะครับ ชนะเลิศมาใช่ไหมครับ ครับ ก็ถือว่าตำบลโนนธาตุเรานี้เข้มแข็งขยันนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ โรงสีข้าวกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับโรงสีข้าวเขามีแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็มีปุ๋ยใช่ไหมครับ คิดว่าน่าจะครบวงจรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือมีปุ๋ยใส่ข้าว ใช่ไหมครับ ได้ข้าวมาสีข้าวเอาไปขาย โอ้โหครบวงจรแล้วตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับ ช่วยสนับสนุน พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโนนธาตุเรานะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ ถ้าโนนธาตุตั้งได้แล้วเข้มแข็งก็อาจจะ ในโอกาสต่อไปสจไปตำบลอื่นและอีก6ตำบลที่อยู่ในพื้นที่ที่ดูแลก็อาจจะรบกวนทางโนนธาตุไปช่วยแนะนำหน่อยทำแบบไหน ทำไมโนนธาตุทำแล้วเขาโอ้บ้านนั้นบ้านนี้ออกรถกันขายได้ดีจังเลย ก็เดี๋ยวจะไปแนะนำตำบลอื่น บ้านเราก็จะได้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับ ก็ แววมาว่าราคาข้าวจะราคาดีก็คาดว่าน่าจะราคาดี เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านก็โดน ทั้งน้ำท่วมโดนอะไรเนาะแต่บ้านเราน้ำไม่มาเลย มันไปตกแต่เพื่อนบ้าน ตกก็ตกเกิน เนาะก็ ส่วนเรื่องโครงการเรื่องงบพัฒนานะครับ ก็ผมก็ได้ประสานทางท่านนายกไว้แล้วปีหน้าก็อบจ.ก็จะมีโครงการมาลง จำนวน2ล้านบาทนะครับ เอามาลงของโนนธาตุนะครับ ปีหนึ่งสจ.ได้งบดูแลพื้นที่7ล้านลงโนนธาตุ2ล้านนี่ เว้าแล้วอย่าไปบอกตำบลอื่นนะเขาสิว่าหักโนนธาตุหลายกว่าตำบลอื่นเนี่ย ครับแล้วก็ในปีต่อไปปี68ผมก็มองว่าอาจจะเป็นเน้นไปเรื่องทางถนนทางการเกษตรนะครับ เพราะว่า หน้าแล้งเราเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอก แต่พอหน้าฝนนี่ดูสายเข้าไม่หลุดไม่กวาดไม่ไหวเลยสจ ไปนาบ่ได้แกเขาบ่ได้เด้นี่ลำบาก เนาะก็ล่าสุดสจไปดูให้แล้วครับรถติดอยู่นั่นละมองเขาว่านั่นละ ก็ว่าเจ้าของรถสูงรถสูงเนาะขับไปยังไงจมโอ้ เสียเหลี่ยมแล้วก็เลยถ่ายรูปไปลงพร้อมเอาลงเฟซบุ๊กให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งน้ำแนวว่าสจมาเบิ่งแล้วเด้อเดี๋ยวมีโครงการมาลงให้ นะครับก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่มาร่วมประชุมวันนี้นะครับก็ แล้วก็เห็นว่าประชุมอีกหลายรอบเนาะก็ขอให้ทุกท่านมุ่งมั่นตั้งใจผมเชื่อว่าถ้าทำอะไรแล้ว เราทำย้ำทำตลอดทำด้วยความที่มีความชำนาญผมเชื่อได้เลยว่าประสบผลสำเร็จแน่นอนนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเนี่ย ต้องไปบอก ไอ้พวกอยู่ในคอกด้วยนะผลิตให้ทันนะต่อไปถ้าขี้วัวขาดตลาดอาจจะโนนธาตุได้รับซื้อขี้วัวด้วยนะ ผมคิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะครับก็ ถ้ากลุ่มปุ๋ยไปรุ่งแล้วข้าวก็รุ่งแล้วนี่ต่อไปก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยทุกคนนะครับครับขอบคุณครับ
มักคำสุดท้ายนี่แหละร่ำร่ำรวยรวยเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะต้องวางแผนกันเนาะไปนี้เราก็ไป บอกลูกเรานะเอ้ยขี่หลายๆเอ้ยขี่หลายๆเลี้ยงขี้เท่าแม่เลี้ยงขี้เท่าแม่เนาะใครเลี้ยงวัวบ้างครับยกมือครับ ว้ายบักหลายโอเคครับผมก็ในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านสจเนาะที่ไม่ทิ้งพวกเราครับเพื่อเป็นการขอบคุณท่านขอเสียงปรบมือดังๆต้อนขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับ เย็นนี้ไปวางแผนเลยนะ ขี้เท่าแม่ขี้เท่าแม่ ให้มันกินเยอะๆมันก็จะขี้เยอะโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยว คาดว่าถ้าขี้วัวไม่พอ ก็คือท่านกำนันให้นโยบายมาแล้วว่าท่านประธานท่านผู้ใหญ่ทีมให้นโยบายมาแล้วห้ามซื้อขี้วัวตำบลอื่น เอาเฉพาะคนตำบลโนนธาตุเพราะว่าอะไรครับรายได้อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ตำบลเรา เห็นไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้อย่าลืมครับเราจะออกตรวจคอกวัวของท่านทุกคนนะครับมีกี่ตัวก็เราก็จะระบุไว้เนาะครับผมก็คือวันนี้เราพบปะเป็นกิจกรรม เราเจอกันครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับจำได้ไหม ให้ความร่วมมือกับอาจารย์พูดก็อยู่ เราเจอกันครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ โอเคครั้งแรกเราเจอกันในหมู่บ้านหมู่ 7 หมู่ 9 หมู่ 8 หมู่ 11 เราเจอกันที่นี่เนาะหมู่ 3 เราลงไปพบปะที่บ้านเนาะ ไหนแม่มาไหม ไหนไหนไหนโอ้ยชอบมากเลย เวลาแม่เดินมาประชุม แม่ทำปุ๋ยลอยไหมไหวไหว พอบอกว่าในมือเราลอยว้ายวะนะแม่เดินมาเองใช่ไหมครับหรือเอารถมา มาเองมาเองโอเคครับชอบมากหมู่สี่เราก็เจอกันที่ศาลากลางบ้าน กิจกรรมอันนั้นเป็นกิจกรรมครั้งแรกที่เราลงพบปะก็มีการวิเคราะห์เนาะว่าทำอาชีพอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ถูกไหมครับ ส่วนมาก ประกอบอาชีพอะไรครับเกษตรกรใช่ไหมครับใครทำขายของชำมีไหมครับร้านค้ามีไหมครับ ไม่มีเลยเหรอ ใครมีลูกหลานเรียนอยู่บ้างครับยกมือ อันนี้ก็คือกลุ่มเป้าหมายหลักของเราเพื่อให้มีรายได้เพื่อให้เงินลูกหลานไปโรงเรียนไม่ใช่ให้มันไปขับมอเตอร์ไซค์แว้นแอดแอดเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะให้ท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กำนันเช็คนะครับลูกหลานใครแว้นไปแว้นมาเราจะตัดออกจากโครงการนะครับ ถือว่ารายได้ที่ท่านได้เอาไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะฮะเดี๋ยวจะมีมาตรการอีกนะครับโอเคไหมครับเสร็จแน่วันนี้ไม่ยากถ้าไม่อยากให้ลูกหลานแว้นทำไงครับเอาท่อไอเสียมันออกเลย <laughs> มึงอย่านะอย่านะครับผมวันนี้เรามาชี้แจงถึงวัตถุประสงค์เนาะ เมื่อตอนก่อนเกริ่นนำต้องกราบขอโทษหมู่ผู้นำหมู่1หมู่2หมู่5หมู่6และหมู่10ด้วยเพราะว่าอะไรครับเราไม่สามารถเอาคนมาได้เยอะกว่านี้เพราะกสศให้งบกี่คนครับ100คนห้ามเกินนี้แต่วันนี้เขาให้งบมาแค่100เรามารวมอยู่ที่นี่130คน กลุ่มเป้าหมาย100เราก็เลยเอาผู้นำมาอีก5หมู่บ้านบ้านละ3เป็น15คณะกรรมการทำงานอีก15รวมเป็นกลุ่มเป้าหมายดำเนินการครั้งนี้กี่คนครับ130 <coughs> เห็นเสือวิทยากรสวยนี่ก็ไม่ต้องนั่นเด้อ บ่ได้แจกเด้อ ถ้าแจกบ่ได้100เอาบ่ล่ะบ่เอา <laughs> อยากได้ทั้งเสื้ออยากได้ทั้งเงินโอเควัตถุประสงค์ในการจัดโครงการครั้งนี้1เกิดขึ้นไม่ได้เลยท่านนายกสนับสนุนเรื่องสถานที่ประชุม2ท่านกำนันเป็นคนรวบรวม ปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนให้มาคุยแล้วก็ปรึกษาโครงการร่วมกัน2ท่านแล้ว3ท่านปลัด เป็นคนไป อบรม2 คืน 3 วันนะครับแม้ว่าท่านภรรยาจะไม่ให้ไปท่านปลัดก็ขอไปนะครับ <coughs> ท่านปลัดก็ยังยืนยันอยู่มันเป็นหน้าที่นะอันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านปลัดที่กล้าเสี่ยงชีวิตนะครับไปอบรมครั้งนี้นะแม้จะกลับมาอาจจะได้นอนนอกบ้านสักหน่อยก็ไม่เป็นไรท่านไม่ว่านะครับท่านที่4ที่ขาดไม่ได้คือท่านประธานวิสาหกิจท่านผู้ใหญ่ชลิน4ท่านนี้ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรครับถือว่าเป็นแกนหลักเป็นแกนนำ นะครับ ผู้ว่าบอกขาดมาได้แล้ว <laughs> ผู้ว่าเขียววองเนาะอ่ะขอเชิญทั้ง4ท่าน ประจำตำแหน่งเลยครับเดี๋ยวจะให้พบปะกับพี่น้องรอนายอำเภอนิดนึงท่านนายอำเภอตอนนี้ก็ <coughs> เดินทางมาใกล้ถึงอำเภอพลแล้วนะครับผม ใกล้ๆเองครับ มาแล้วเหรอครับ ท่านสสมาพอดี อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ท่านสสพบปะก่อนเนาะ เฮ้ยตำบลโนนธาตุเป็นอะไรมีแต่คนอยากมาเนี่ยเฮ้ยเราเกลียดโนนธาตุมากเลยเนี่ยสจมิ้น7 ล้านให้โนนธาตุเท่าไหร่ครับ2 ล้านนะครับอ้าวขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆท่านสสวานิวัฒน์หน่อยครับ โอ้ทำไมคุณก๊อฟหล่ออย่างนี้ครับหล่อไม่ซาเลยครับ แหมพอพูดว่าคุณก๊อฟหล่อนี่หัวเราะเลยนะ ที่หัวหน้าแอ้บอกว่าหล่อนี่ไม่หัวเราะเลยนะ คุณก๊อฟเชิญด้านหน้าครับมาเทียบกันหน่อยใครจะหล่อกว่าใคร ใครหล่อกว่าครับ เอางี้ผมไม่ถามว่าใครหล่อ ใครหล่อกว่าครับ <laughs> เอาครับก็